เรื่องสก.2เนี่ยคิดว่าทุกคนคงจะพอจะรู้บ้างแล้วพอเราต้องเริ่มรู้จากสก.2ก่อนอยู่แล้วนะคะ คือมันอาจจะดูแปลกๆนิดๆปกติสก.1มันต้องมาก่อน1ต้องมาก่อน2ใช่ไหมคะแต่ว่าเราต้องเรียนรู้ว่าคำว่าหุ้นสะสมนี่คือมันอยู่ในสก.2ใช่ไหมคะหุ้นสะสมนะคะทีนี้ถ้ามาเราพอเราเริ่มเป็นสมาชิกปุ๊บเนี่ยเราจะได้สวัสดิการตรงนี้เลยหรือเปล่า คงยังไม่ได้ก่อนต้องเริ่มด้วยการเข้ามาเป็นสมาชิกอย่างน้อย3 เดือนก่อนใช่ไหมคะ ตรงนี้ช่วยกันได้นะคะทุกคนเพราะว่าคือในส่วนที่เมียพูดตรงนี้เนี่ยเมียอาจจะเป็นคนช่วยพูดนำก่อนแต่ว่าทุกคนในสมาชิกเนี่ยเราก็มีการออกความคิดเห็นกันได้ทีนี้เขาถามว่า กรณีที่เราจะเป็นสมาชิกเนี่ยเราต้องใช้หลักฐานอะไรบ้างก็จะมีสำเนาบัตรประชาชนสำเนาทะเบียนบ้านนะคะแล้วก็มีการเซ็นรับรองสำเนาที่ถูกต้องมาให้ด้วยนะคะ ค่าธรรมเนียมในการเป็นสมาชิกไหมก่อนหน้านี้นี่เราไม่เก็บ
ปีที่3นี่ไม่เก็บมาอยู่ปีที่
เราไม่ได้เก็บนะคะแต่ว่าพอมาปัจจุบันนี้เนื่องจากว่าเราต้องมีทุนดำเนินการไว้เข้ามาด้วยนะคะเราก็เลยมีการเก็บค่าสมาชิกคนละ200 บาทนี่สำหรับในกรณีที่ว่า ยังไม่เคยเข้ามาเลยแต่ในกรณีที่มีการเคยเข้ามาทดลองกับเราแล้วแต่ด้วยเหตุผลอะไรก็แล้วแต่เข้ามาแล้วรู้สึกว่า ยังไม่เป็นที่พึงพอใจเท่าไหร่มีการออกไปแล้วเลยจะต้องเข้ามาไหมตรงนี้การเก็บเงินสมาชิกก็จะมีการเพิ่มขึ้นนะคะตรงนี้เราตกลงกันอยู่ที่
500
500นะคะเห็นไหมสมาชิกทุกคนก็จะรับทราบตรงนี้นะคะเพราะฉะนั้นถ้าผันผือการเข้ามาเป็นสมาชิกแล้วอยากจะกระตุ้นให้ทุกคนน่ะ ได้เป็นไปตลอดนะคะแต่ถ้ามีอะไรสงสัยผันผือเนี่ยสามารถถามได้ทุกคนเลยนะคะโดยเฉพาะคณะกรรมการเนี่ยเราค่อนข้างจะแน่นใช่ไหมพี่พิน นะคะเราค่อนข้างจะแน่นเรื่องข้อมูลใช่ไหมพี่พิน
น้องเน้น
เราหันมาถามก่อน
น้องเน้น
นะคะ
ร่วมกันร่วม
ทีนี้พอเราถือหุ้นติดต่อกัน3 เดือนปุ๊บ เราจะได้สวัสดิการเงินสะสมแต่อย่างที่พี่นึกคุยไปว่า ถ้าสมมติว่าบังเอิญเราถือตั้งแต่ตอนแรกแล้วเราสามารถจะกู้ได้ไหมอันนี้ขออนุญาตพูดไปถึงเรื่องสก.1ด้วยนะคะกู้ได้แต่ตอนนี้มีการทำเอกสารออกมาแล้วนะคะในส่วนนี้ว่าเราไม่คุ้มครองแต่ว่าผู้รับอาจจะไม่รู้ว่าจริงๆไม่คุ้มครองเดี๋ยวมันจะมีกรณีตามมาทีหลังมีกรณีพิพาทได้นะคะเอกสารที่บินทำเนี่ย อันนี้อยากเพิ่มเติมนิดนึงนะคะว่าอาจจะต้องมีพยานด้วยนะพี่นึก พอดีอันนี้มันมีแต่เพียงแต่ว่า คนที่กู้อย่างเดียวเซ็นอาจจะค่อยมีพยานนะคะ เมื่อกับว่ารับรู้คือมันไม่ได้ว่าเป็นเฉพาะสมัครอันนี้เสนอแนะเฉยๆนะคะอาจจะมีพยานเซ็นรับรู้ด้วยนะคะ อาจจะเป็นใครก็ได้แล้วแต่คือไม่ได้ว่าเป็นเฉพาะ คนที่มากู้อย่างเดียวเซ็นไงฮะเพราะว่าตอนนี้หลักฐานตามกฎหมายต้องมีพยานด้วย
พยานก็ญาติเขาเนี่ย็
ก ให้ญาติให้ใครก็ได้เซ็นเป็นพยานนะคะนึกก็ได้ซ่องก็ได้แล้วแต่อันนี้เสนอแนะนะคะ ทีนี้ข้อกลับมาที่สก.2เหมือนเดิมนะคะถ้ามาเงินสะสมอันนี้บังนิดนึงนะคะเงินสะสมเนี่ยตั้งแต่แรกเกิดจนถึง6 เดือนเนี่ยจ่ายสมทบให้ไม่เกิน 25% อันนี้คิดว่าคงพอจะเข้าใจนะคะ ในส่วนนี้ในกรณีที่เรา อายุ6 เดือนพอเรามาค่าเป็นสมาชิกสมมติครบ3 เดือนใช่ไหมคะเดือนละร้อยเดือนละร้อยเราจะได้ทั้งหมด300เลยใช่ไหมคะ เขาสมทบให้ 25% กรณีเสียชีวิตนะกรณีเสียชีวิตเขาสมทบให้ 25% เท่าไหร่อะพี่นะ
75
เท่ากับ75 บาทพอเวลาเราเกิดเสียชีวิตคนที่รับผลประโยชน์จะได้300นั้นได้อยู่แล้วแล้วก็ทางกลุ่มสมทบให้75ก็คือได้เป็น
375
375 บาทอันนี้พอเข้าใจนะคะ ทีนี้ในกรณีที่อายุตั้งแต่7 เดือนแล้วก็ไม่เกิน55 ปีเพราะฉะนั้นในตรงนี้มีน่าจะไม่เกิน55 ปีหมดนะคะ
นี่
ยกเว้นนาลุงยกเว้นนาลุง ตรงนี้ไม่เกิน55 ปีอยู่แล้วนะคะเพราะ
โอ้ยอ่ะ
ค่อยอ่ะค่อยนุ้ย
ฉะนั้น
สาวค่อยเกินเลย
ไอ้นะใครเกินไม่เกินอยู่แล้วจะใครอะไร
ผมเข้ามา
อ๋อ
อย่าง
มันรักเลยโอ
ต้องแกข้าวต้องใช้แกข้าว
้ ผมมาเข้า
เปลี่ยน ช่วง
สมมติตีต่าง
ได้ชั้นได้กันก่อน
อันนี้ก็เขาจะจ่ายให้ทั้งหมดเลย
ได้
100% ถูกไหมคะ
ใช่
เราฝากมาแล้วไม่ว่าเราจะฝากมากี่ปีในช่วงอายุที่ยังไม่เกิน 55 ปีเขาจะสมทบให้เรา
เจ็ดเกิน 55
100% เต็มเลยสมมติเราเข้ามาแล้ว 20,000เมื่อตะกี้ที่พี่นึกบอกค่ะ
ก็เป็น40,000
พอเราเสียชีวิตปุ๊บทายาทจะได้
40,000
เป็นเซ็ต40,000เลยนะคะ กรณีที่ว่าตั้งแต่56 ปีแต่ไม่เกิน
ใช่ได้ 400,000 นู้
60 ปีก็จะจ่ายสมทบให้ไม่เกิน
60 80
80ถูกไหมคะพอเรามีอยู่20,000ถ้าเราเสียชีวิตในช่วงเนี้ยแต่อายุมันเกิน56 ปีไปแต่ไม่เกิน60 ปีก็คือเราจะได้
16,000
16,000 16,000สรุปเบ็ดเสร็จรวมกันคือ
36,000
36,000นะคะตรงนี้ต้องเข้าใจก่อนนะคะเดี๋ยวอย่างคิดว่าได้20,000รวมกันนี่20,000เป็น 40,000เท่าเดิม
ก็จะเอาอายุเล็กข้าวใช่ไหมน้องต้องเขาข้าวมาตั้งแต่50 ปีถึงเลยไป
เอาอายุตอนตามมัดเอาตอนตามมัด
68 70 ไปเลย
ถ้าผีเข้าตั้งแต่ตอน 50 ปี
เออ 54 เออใช่
50จนถึง55 ปีผีจะได้ส้มทบลอย
เออ ในช่วง
เอาถ้าว่า
แต่ว่าพอผีมาตายตอน
นั้นนะ ตอนอายุ70 เออ
58ปี ตั้งแต่56ถึง58ผีจะได้เพียง
เอา
อ๋อมันนั้นแล้ว
80% เป็นใช่
อ๋อ
เป็นตอน
ก็เป็นช่วงอายุ
ร้อง
ดีมากเลยดีทักเนี่ยกลับมาการรู้จริงเห็นไหมคะสงสัยถามใจก่อน
อ๋อ เนี่ยเพราะว่าเรา
เออ
เข้า
ออกบ้านไม่แกว่า
ตอนนั้นเราว่า100% กันไหม
เออใช่
ไม่ค่ะ
เพราะว่าเราเข้าก่อนอายุ
ค่ะ
ช่วงอายุ
ตามอยู่ที่ช่วงอายุอะค่ะ
เออ
กำหนดอายุไว้
เราเนี่ยเออ
อยู่
เร็ว
ใช่ใช่
ที่ช่วงอายุอะค่ะ
เมื่อปีข้าตอนนี้ตอนนั้นอายุ 48 ใช่ไหมเพราะว่าบังเอิญปีไปตายอายุคือ
อันนี้ผมได้ 100% ได้ 55 ได้ 50 นี่ก็มันได้ 100%
65 ทีนี้ก็ช่วงอายุ65นี่มาคิด80%นี่นั้น
ผีข้าวอายุ 48 48จนถึง55ผีได้ลอย
ใช่ เออใช่ส่งปีมาตาย
ถ้าในช่วงนั้นผี
มาตายกี่ปีอะ
คิด 65
มีอยู่ 20,000
ตาย 65
เออสมมติ65เนี่ย
มันจะเป็นเลขตามอายุที่คิดได้
อ๋อ
รู้อะไร
ค่ะ
นั้นเลยอ๋อ
เดี๋ยวเราไป
เพราะฉะนั้นคนที่จะคิดนักคือพี่นึกกับพี่นาต้องมาคำนวณ
ข้าว
อ๋อ
เราจะไม่ได้เต็มนะคะ อันนี้ต้องเข้าใจก่อน
อ๋อไม่คือว่าคิดเป็นช่วงปีไม่หรอกคิดเป็นช่วงปี
จะมีอยู่สามอย่างนั้นสี่อย่างนั้น
ที่เป็นช่วงอายุค่ะ
ใช่ไหม ช่วงนี้ 100% ช่วงนี้80%
สามอย่าง
ใช่
อ๋อ
เราจะมาดูว่าหุ้นที่เรามีอยู่ในช่วงอายุนี้
สี่อย่าง
อ๋อ
เท่าไหร่
ใช่
นะคะถ้าสมมติว่าในช่วงอายุไม่เกิน55
เดี๋ยวจะข้างเดียวให้ จบ
ปีพีมี20,000ทางกลุ่มส้มทบไปผีอี20,000เป็น40,000
ใช่อะไรสี่แสนต้อง ต่อที่ไม่ถึง
เขาเขา
เดี๋ยวตีห้ากำลังค่ะ